สวัสดีค่ะ จากสมพรนะคะ วันนี้ก็มีของอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้ว วันนี้ก็จะเป็นขนมกุยช่ายนะคะ หรือช่วยปั้นนะคะที่เราเรียกกันนะคะ วันนี้ ลูกซื้อมาฝากกล่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไส้ผักทั้งหมดเลย แป้งนิ่มด้วยนะคะ ไปเลยจ้า เราก็จะไปทอดกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ สูตรเด็ดอร่อยมากๆเลยนะคะ เจ้านี้ เคยซื้อมากินหลายครั้งแล้วนะคะ อันนี้จะมีแบบเป็นลูกๆตลอดเลยไหมคะ ไม่มีแบบ แป้งเป็นชิ้นๆนะคะ กระทะร้อนใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เราก็นำลงไปทอดเลย นี่จ้า ใส่ลงไปเลยจ้า สามสี่ ลูกนะคะ ขนมกุยช่ายหรือช่วยปั้นนะคะ สมพรเองก็ชอบกินมากๆเลย ไปตลาดนัดทีไรก็จะซื้อมาทุกที ก็จะมีหลายไส้นะคะ ไส้หน่อไม้ ไส้ มะละกอ อันนี้จะเป็นไส้ผักนะคะ ลูกซื้อให้ไส้ผักอย่างเดียวเลย ทอดเลยจ้า ขนมกุยช่ายนี่นะคะ ต้องทอดให้เหลืองๆ ให้กรอบๆ ให้แป้งกรอบๆ จะอร่อยนะคะ นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วจ้า กินกับน้ำจิ้มรสชาติหวานๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ สุดยอดเลยจ้า นี่นะคะ เหลืองได้ที่แล้วจ้า นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า ขนมกุยช่าย กับน้ำจิ้ม อร่อยอร่อยจ้า ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ แป้งกรอบมากเลย มาจ้า สมพรก็ขอตัวมากินขนมถ้วยปั้นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ